เออ เฮาซ้อมเบิ่งโตนี่โตเป็นอิหยังเฮ้ย โตคือเป็นเศร้าเศร้า โตเป็นบ่ชื่นบ่สดใสตั้งแต่มื้อวานนี้ตั้งแต่ก่อนสี่โมงแลงโตคือจั่งโทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้คือจั่งห้าวด้องด้องอยู่บาด อันนี้โตคือเป็นเหงาเหงาแท้เฮ้ย
โอ้ย เราก็บ่ม่วนปานใด มื้อนี้เราก็บ่ม่วนปานใด ตั้งแต่บ่ายสี่โมงมาเราก็เป็นเมื่อยเมื่อย โอ้ย วันศีลแหน่เราก็ไปวัดมา เรากินข้าวบ่แซ่บบ่
โอ้ย ไปหาหมอเด้อเฮ้ย
โอ้ย มันบ่แม่น มันบ่แม่น สิไปหาหมอ มันบ่แม่น วันจันทร์จักหน่อยเราก็ไคแหน่ดอกเฮ้ย วันจันทร์บ่ายบ่ายเราก็ไคแหน่ดอก ส่ำเด็กน้อยเลิกโรงเรียนนี่
บ่แม่นอันนั้นเลขเตะโตบ่เฮ้ย
นิดหน่อย
<laughs> เลขเตะนิดหน่อย
เทิงไทยเทิงลาวเฮ้ยเอ้ย
<laughs>
จักสิเฮ็ดจั่งใดเราล่ะคิดเศร้า
โอ้ยส่ำพ้อดอก ส่ำพ้อโตเป็นหน้าเศร้าเศร้าหงอยหงอย
<laughs> เราคิดหลายจนออมทรัพย์เราก็บ่รู้จักถีบเลยมื้อนี้
โอ
เราบ่ได้ไปเฮ็ด เราบ่ได้ไปเสียออมทรัพย์
้
เราหลง จักเขาเจ้าสิเอาบ่เอาดอกมื้อนี้ แนวมันค่ำล่ะ
แสด แสดงว่าหลายเติบอยู่แม่นบ่
ฮ้วย หลายเติบแหล้ว มันจั่งว่ามันเป็นกินข้าวบ่แซ่บปานใด <laughs>
<laughs> โอ้ วันจันทร์ก็สิไคแหน่บ่
ส่ำเด็กน้อยเลิกโรงเรียนนี่ล่ะ <laughs>
<laughs> วันจันทร์นี่ก็สิห่าวคือเก่า
ห่าวคือมื้อวาน
แต่ว่าหลังสองทุ่มครึ่งอาจสิ
ฮ้วย ก็เมื่อยคือเก่า <laughs>
<laughs>
โอ้ย โอ้ย เมื่อยคือเก่าหั้นแหละ
ท่าลุ้นเนาะเฮ้ย ท่าลุ้นวันจันทร์เนาะ
เออ เป็นจั่งซั้นแหละ
ว่าสิเป็นจั่งใด
มื้อนี้ก็เมื่อยไปซะก่อน ซ้ำฮอดวันจันทร์ <laughs>
สรุปพี่น้องเอ้ย เอื้อยข้อย
เห็นนอนว่ามันเพิ่นไข้บ่ <laughs>
เออ ว่าเพิ่นไข้เป็นซึมซึมเศร้าเศร้า
โอ้
ที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นคิดหาหม้องมันบ่มีหม้องเลย <laughs>
โตสิยากอิหยังเอื้อย
โอ๊ย
งัวโตก็มี ควายโตก็มี
ขายก็สิเฮ็ดจั่งใดหมู่ เพราะว่ามันถูก เราซื้อมาสามหมื่นสี่หมื่นหมู่เพิ่นสิให้หมื่นห้า เราก็เมื่อย จั่งว่าเราบ่เป็นตาอยู่อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย จั่งใดก็ปลดซะก่อนตั่วเว้ย ถ้าว่าติดหนี้ค่าเลขเขาหลาย
<laughs> มันสิเป็นไปอยู่ดอก <laughs> บ่น้อยก็หลายแหล้วมันสิไปอยู่ดอกจักโตสองโต
โอ้ย ของจริงบ่เฮ้ย
<laughs> ฮ้วย ของจริง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอื้อยข้อยของจริง
ถ้าซั้นเลาสินอนคิด
มื้อนี้เลาซึมเบิดมื้อเดะค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยชวนเลาลงมาเลาก็บ่อยากลงมามื้อนี้
โอ๊ย มันเป็น
ที่ไหนได้
มันเป็นแต่มื้อวันศุกร์พู้นหมากัด มันละเป็นมาเรื่อยเรื่อย <laughs> หมาก็กัดวันศุกร์หั้น โอ๊ย มันบ่เป็นท่า
เจ้าของมักหมาแท้แท้บ่เอาหมาบ่
บ่เอา
โอ
รัด้คอซะ
ย ค่ะ ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ที่ไหนได้ เลขเตะเอื้อยข้อยพี่น้องเอ้ย จังเลยบาดนี้